โอเคครับผมก็สวัสดีคนทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม PETCXYZ อีกแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้นะครับก็ จะมาเปิด โกจิต้าต่อนะครับผมนะโกจิต้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเปิดต่ออีก 3,000 เพชรนะครับก็คืออีก4 step นั่นเองนะครับผมนะได้ทำการเล่นหาเพชรมาเรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดไปแล้วนะครับนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนไปดูตอนเปิดกันด้วยนะครับผมนะได้ชอบนะครับวันนี้อยู่dargonball legends นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนผมเปิดหากันต่อเลยดีกว่านะครับผมสำหรับโกจิต้านะครับผมนะยูต้านะครับผมนะโอเคไปดูตอนเปิดกันเลยครับผมไปว่าจะเกลือกันขนาดไหน จัดไปทุกคน อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็เราจะมาเปิดอีกหนึ่ง step กันนะครับเอ้ยอีกหนึ่ง step อีก4 step นะครับที่ดองไว้ประมาณ 3,000 เพชรได้นะครับผมนะที่หามาหลังจากเราเปิดได้โกจิต้ามาแล้วนะครับผมก็ได้ไปทำการ <laughs> นั่งหามาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน step แรกกันเลยครับผมเราใช้สูตรเหมือนเดิมครับผมแล้วก็กดไปเป็นที่เรียบร้อยครับรอบแรกเป็นผมกดเองนะฮะ มาดูกันว่ามันจะเกลือขนาดไหนนะครับสำหรับตู้นี้มันเกลือชิบเป่งเลยนะครับผมเกลือโพสนะฮะตู้นี้นะครับเกลือกว่าไอ้ตู้โกคูบลูกับเบจิต้าบลูที่ผมเคยสุ่มไว้นะครับอัดคลิปไว้แล้วแต่ว่าลบทิ้งไปแล้วนะครับ ขี้เกียจตัดลงนะ <laughs> พอดีว่าตัวใหม่มาพอดีเลยครับก็เลยไม่ได้ตัดอันนั้นลงนะครับมาตัดเป็นอันใหม่ลงเลยแล้วกันนะครับโอเคภูแดงครับผมแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับผมอยากใส่เคอร์เบลแควิเตะแน่มึงจีบสองตีแล้วกูกิ๊กแทนจริง แล้วก็มันท่อนอะไรที่มันเป็นซุปเปอร์ไซย่านั่นแหละผมร้องไม่ถึงจำไม่ได้ <laughs> ร้องได้แค่นี้ นะพอไปรอบเดียวฟิเซอร์มาครับผมนะ อันนี้รู้สึกว่าจำไม่ได้นะครับจำชื่อไม่ได้ครับโกคูฮะ ปรับมาเป็นคูรูลินครับผม เซลฮะร่างแรกเลยนะครับเซลนะครับผมโกคูแบ็กฮะตัวนี้นะครับ รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะตัวนี้แต่ก็พอเล่นได้นะครับถ้าเป็น7ดาวนะ ปรับเข้ามาเป็นหยำเช้านึกว่าจะดีนะฮะ ถามไปอะ แตกเว้ยบอลแตกเว้ยทุกคนบอลแตกเว้ยโอ้โหได้อยู่โกจิต้านะครับทำทีมได้อยู่ได้โกจิต้ามานะครับผมเนี่ยเล่นได้เล่นได้ตัวนี้เล่นได้เล่นได้นะครับ ได้สัก7ดาวกำลังดีนะครับผม นะ โอเคมารอบ2ผมไม่ใช่เป็นการเปิดเองนะรอบ2ผมให้น้องเปิดนะครับกดไปเลยครับผมรอบนี้คูณ2ด้วยนะครับสำหรับ rate ตัวใหม่นะครับผมเนี่ยสำหรับ rate ultra นะครับคูณ2ไปอีกนะฮะ มา ดูกันว่ารอบ2น้องผมเปิดให้จะเกลือขนาดไหนเปิดมาเป็นร่างบูเลยนะครับผมนะ ร่างบูสู้กับฟิเซอร์โกลเด้นนะครับผมในโกลเด้นฟิเซอร์นะครับผมสู้กันไปนะครับจังหวะนี้ต่อยท้องไปหนึ่งหมัดแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปบนอากาศ เบ่งพลังขึ้นเต่าครับผมภู แดง <laughs> ภูแดงนะครับปะทะพลังกันนะครับจังหวะนี้โกคูเบ่งพลังชนะไปฮะ ดูซิร่างบูจะมีอะไรมาหรือเปล่านะครับเปิดมาร่างแรกครับผมทั้งครับผมไม่ใช่ร่างแรกตัวแรกทั้งครับผมนะแล้วก็ลูกน้องฟิเซอร์ครับ แล้วก็ฟิเซอร์มาเองด้วยนะครับมาทั้งลูกน้องมาทั้งเจ้านายนะครับไปแถวไปเนี่ยนะครับนักฆ่านะครับ ไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมนะ นะครับไอตัวเด็กเมื่อกี้นะครับ ลืมไปแล้วนะครับไม่ได้ดูนานมากนะครับดราก้อนบอลนะครับดูล่าสุดก็ปีที่แล้วนะครับ เข้ามา เหมือนได้ลุ้นว่าโกคูแบ็ก2ตัวเลย ไม่ได้ลุ้นตัวดีนะเมื่อกี้โกคูแบ็กมาอีกตัว โอเคทั้ง อัปเดต2ดาว เอ้ยอัปเกรดกันเยอะจังวะ อยากได้ตัวหน้าตู้อะที่ไม่ใช่แบบไอเนี้ยอยากได้ตัวใหม่อ่ะเข้าใจปะตัวที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานเนี่ยซูเปอร์โกจิต้านะครับผม ซูเปอร์โกจิต้าอยู่ไหนอ่ะ รอบ3มาครับผมร่างบูมาครับจังหวะนี้สู้กันที่ ลาวานะครับในภูเขาลาวานะครับหรือไม่ก็นรกนะครับไม่ใช่น่าใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่นรก ไอลิ้นพันแต่เช้าเลยผมนะโอเคภูฟ้ามาอย่างนี้น่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่านะครับ มีเบจิต้ามาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นอัลโบรี่ไม่มีครับเงียบกริบครับโบรี่มาไหมโบรี่ไม่มาครับผม นะฮะเปิดมาตัวแรกครับผมมีลุ้นครับมีลุ้นครับตัวแรกเฮ้ย โอ้โหนะครับผมซูเปอร์ไซย่า4นะครับได้มาตัวที่2ของ ID แล้วนะครับแล้วมาตัวแรกด้วยอย่างนี้ นะครับตัวอื่นต้องมาแล้วแหละ จริงตัวอื่นต้องตามมาด้วยแล้วแหละมาตัวแรกขนาดนี้เลยนะครับซูเปอร์ไซย่า4นะครับ โอ้โหวิดีโอมาด้วยนะครับเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้ก็ลืมชื่อแล้ว ไม่ได้ดูนานนะครับปีที่แล้วเองแต่ลืม ดูหลายอนิเมะเกินแล้วมันต้องจำชื่อหลายเรื่องนะผมนะโอเคซูเปอร์เบบี้2นะครับผมนะ โอเคต่อไปก็ step สุดท้ายแล้วนะครับ เป็น step สุดท้ายแล้วนะครับเลื่อนเป็น3ดาวนะครับสำหรับซูเปอร์ไซย่า4ของเรานะครับผมนะเป็น3ดาวนะครับไอ้เบบี้2นี่เลื่อนเขาเดือนเนี่ย นะ3ดาวเหมือนกันนะครับเบบี้2กด Z ability 2ไปครับ มาต่อไปรอบฟรีครับรอบนี้มีลุ้นสุดแล้วนะครับรอบฟรีนะครับส่วนใหญ่ <laughs> รอบฟรีไม่จะออกดีแต่รอบการันแบบคูณ rate อย่างเงี้ยไม่ออกชิบหายเกมไม่ได้ออก นะไม่ยอมออก มาครับร่างบูอีกแล้วนะครับเมฆสีทองผ่านด้วยนะครับอาจมีลุ้นโบลี่นะครับมาสู้กันที่ภูเขาหิมะนะครับผมเขาหิมะไหลนะครับผม หลบไปหนึ่งทีกระซวกท้องเขาให้ ภูแดงครับผม ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยได้ภูทองเลยนะ นะครับภูทองไม่ได้เลยเบ่งพลังชนะไปไม่มีอะไรครับตอนนี้ โบลี่ไม่มานะฮะโบลี่นอนอยู่นะครับมาตัวแรกของเราเฮ้ยอีกแล้วเหรอตัวอะไรโอซูเปอร์ไซย่า4อีกแล้วนะครับได้อยู่ตัวหน้าตู้ครับปั้นได้2ตัวติดเลยแล้วแม่งตัวแรกคู่เลยชิดแค่นะครับซามัสฮะ มาอีกไหมจะมีใครมาอีกไหม มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหมพี่ ยังมีใครมาอีกไหมบอลแตกครับรอบนี้จะเป็นใครครับผมโกจิต้าครับได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้น่าจะ2ดาวนะ มา2ตัวน่าจะ2ดาวนะครับ มาอีกไหมอ่ะ3ตัวไหมอ่ะคูลเลอร์นะครับผมนะได้คูลเลอร์ไปปิดท้ายนะฮะก็ <laughs> มีประมาณนี้นะครับเลือกเป็น4ดาวไปนะครับสำหรับซูเปอร์ไซยา4ของเรานะครับผมนะนะฮะก็ ถือว่าเกลือไหมไม่เกลือเพราะว่าได้ตัวหน้าตู้มา2ตัวเลยนะครับไม่เกลือนะครับผมนะไม่เกลือนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ2รอบเลยนะครับตัวหน้าตู้ก็โอเคนะครับผมนะกลางๆแล้วกันเรียกได้ว่ากลางๆแล้วกันนะครับ นะก็หวังหน้าตู้แต่ก็ นอกตู้มานะฮะไม่ใช่นอกตู้มันก็หน้าตู้เหมือนกันนะครับหวังในตัวใหม่เนี่ยตัวเนี้ยนะครับผม super Gogeta แต่ไม่มาแต่อย่างน้อยก็ได้ตัวหน้าตู้มาไว้เล่นอยู่ก็โอเคนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดติดตามช่อง PETCXYZ ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ